สวัสดีค่ะ พบกับ iAM Dada อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีการปลดเกียร์ว่างของ ORA07 ค่ะ หลาย ๆ ท่านอาจจะยังงงอยู่ว่าทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะ มาที่หน้าจอไปที่รถยนต์นะคะ หลังจากนั้นมาที่โหมดขับรถค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างจะเห็นโหมดจอดรถด้วยเกียร์ N เราเปิดนะคะ กดยืนยันค่ะ หลังจากนั้นค่ะ หน้าจอฝั่งคนขับยังเห็นเบรกมือไฟฟ้าอยู่นะคะ ตรงนี้เรามาเข้าเกียร์ N ก่อนค่ะ เหยียบเบรก ดันขึ้นไปแค่ครึ่งเดียวค่ะ ค้างไว้ประมาณ 2 วิ หน้าจอจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ N นะคะ เรากลับไปที่หน้าจอกลางค่ะ ปล่อยเบรกนะ ตอนนี้เบรกมือไฟฟ้าหน้าจอหายไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดในส่วนของไฟฟ้าได้เลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของมอเตอร์นะคะ ระยะทางที่เข็นได้ไม่ควรเกิน 50 เมตรค่ะ และความเร็วของรถก็ไม่ควรเกิน 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าในการใช้งานของเราณปัจจุบันถ้าจอดซ้อนคันแบบนั้น ทั้งระยะทางและความเร็วก็ไม่เกิน เพราะฉะนั้นปลอดภัยค่ะ นึกถึง GWM นึกถึงพรีเมียร์ศรีนครินทร์นะคะ